แสงสะท้อนบ่เห็นเนี่ย
อ่ามื้อนี้อยู่สวนพ่อใหญ่ยาวครับพาพี่น้องมา เบิ่งมาติดตาม สวนยางพาราครับ อันนี้เจ้าของสวนครับพ่อยาวครับพ่อยาว อันนี้อยู่อยู่ไสพ่อยาว
อยู่บ้านทงนาเมือง
ครับผม อยู่บ้านทงน้ำเมือง อันนี้ยางพารานี่จักต้นพ่อยาว
สามร้อย
เออสามร้อย ปลูกพันธุ์หยังนี่ยางพารา
สองหาหนึ่ง
พันสองหาหนึ่ง
ท่านผสมหกร้อยก็มี
<laughs> พันผสมหกร้อยก็มีเพิ่นว่า อืมนี่สภาพต้นยางพาราพ่อยาวครับ อ่ะนี่ มื้อนี้วันที่ อ่าวันที่สิบเอ็ด นะครับเดือนกุมภาพันธ์ มาถ่ายตอนเที่ยงเที่ยงแดดแดดๆเด้นี่นี่เจ้าของสวนนะครับแต่ก่อนมันเป็นจังไดพ่อยาวสวนยางพาราเฮา
มันสิเป็นอยากออกดำๆเป็นน้ำดำๆแต่ก่อนเป็นเสือล่า
อืม อืม
มันอยากเป็นเสือล่า
ครับ
ปัญหาอยู่เสือล่า
อืม ปัญหาคือเชื้อรา
เสือล่าดำ
ครับ
เป็นออกน้ำออกดำๆอ่ะ
อืม เป็นราดำก็เลยตัดสินใจว่าเอาปุ๋ยแบล็คแคทมาฉีดเบิง
ว่าทดลองมึง
เออทดลองเบิง
วันจะได้ผลหรือบ่
เออ <laughs> ลองทดลองเบิงซะก่อนว่าสิได้ผลหรือบ่แม่นบ่
ว่าแต่พ่นสองเทื่อ
อ่าความแตกต่างเป็นจังไดบัดนี้
คือจะมันต่างขึ้นหนามันก็คือจังแดงหนามันสิบ่ค่อยดำๆหืนามันอยากแดงๆเปลือกมันก็นิ่ม
อ ม อืม
น้ำยางมันก็คือจังมันไหลดีแน่อยู่ขนาดหนาแล้งขนาดหนามัน ถอดใบ
ครับ อืม อืมบัดนี้ปัญหาราดำมันลดลงบ่
ก็ยังไข่นึงแน่ อยู่ไข่กว่าเก่าต่างกว่าเก่า
อืม เขา
น้ำน้ำน้ำดำมันก็จะคอยกำลังคอยจางออกเดือน
อืม อันนี้คือฉีดพ่นไปสองเทื่อ
พ่นสองเทือ
บัดนี้จักมือฉีดพ่นเทื่อหนึ่ง
อีกจัก สิบห้าสิบหกวันหมดแล้วพ่นยังได้พ่นแล้วแต่ขยัน
สิบห้ามื้อฉีดพ่นเทื่อหนึ่งตอนนี้กำลังฉีดไปสองเทื่อเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำยางต้นนี้กัน อ่ะอธิบายให้ฟังแหน่ว่ามันมันเป็นจังไดครับว่ามันแดงขึ้นมันมันเป็นจังไดอ่ะมันสดใสขึ้น
มันใส
อ่า
เนื้อมันจะใสขึ้น
หมายถึงว่าเปลือกเฮานี่
เปลือกมันเปลือกตัวเขากรีด
อืม
เปลือกเขากรีดมันจะใสแดงขึ้น
ครับ
มันจะแดงเข้มขึ้นกว่าเก่าคือเขาป้ายปูนแดง
อืม มันมองถึงว่าความสดใส
อืม
มันมองถึงว่าความสดใสที่ที่เห็นจากต้นยางพาราที่เฮา
อืม
กรีดเนาะ จากแต่ก่อนที่เฮากรีดรู้สึกว่ามันสิมีปัญหาแบบว่ามันสิบ่สดใสว่าซั่นซะ
มันสิบ่ใสมันสิเป็นเงาๆ
อ่า มันสิเป็นเงาๆเศร้าๆ
เป็นเศร้าๆ
อืม บัดนี้ฉีดไปสองเทื่อนี่เก็บ อ่า คิดว่าน้ำยางเปอร์เซ็นต์ยางเฮาดีขึ้นบ่
พอดีขึ้นกว่าเก่าอยู่
อืม เห็นเห็นจากหยังหนึ่งคือสียางพาราบ่หรือจั่งใด
ตอนไปขายสั่งน้ำหนักกิโลมันนี่แหละ
อ่า จั่งไหนเอา
มันเหลือเดียวนี่มันเหลืออยู่สองร้อยแต่สองร้อยสามสิบจากสองร้อยกว่าสองร้อยแต่ป๋าหยุดอยู่สี่สิบต้นมันก็ได้เท่าเก่าอยู่น้ำหนักยาง
อืม หมายถึงว่าหยุดกรีดไปสี่สิบต้น
เออน้ำหนักยางมันได้เท่าเก่าท่อเดิม
แต่ว่าน้ำหนักยางพาราได้ส่ำเก่า
ทำเก่า
โอ้ บวกกับสภาพอากาศแล้ง ปกติมันจะต้องลดลง
ลด
อ่าแต่
มันหนาแรง
แต่ว่านี่ขนาดลดต้นไปสี่สิบต้น แต่ว่า
อ่า
อ่า น้ำหนักยางเขาก็ยังคงที่
น้ำยาง ยังคงที่
โอ้ อืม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 บัดนี้เวลากรีดนี่เปลือกนิ่ม
นิ่ม
อืม นิ่มอีหลี
เปลือกนี่สินิ่ม
อืม กรีดง่ายบ่
ง่ายแต่ว่าซูนขอแจ๊กแจ๊ก
<laughs> เอาแต่ก่อนมันเป็นยังไงสันมันเปลือกยางเอาแต่ก่อนมันเป็นยังไงเปลือกมันมัน
มันสิเป็นซ่าๆเฮาดึงยามเฮาดึงมันสิบ่นิ่มในมือ
อืม อืม
มันสิบ่นิ่ม
อืมอืม
เฮาเขาเอาอันนี้มันนิ่มเฮาจะเอาเข้าหรือเอาออกแล้วแต่เฮา
อ
อืมืเอาเขาเอาออกก็ง่ายเอาเข้าก็ง่าย
ม <laughs>
มันสินิ่ม
มัน ถามถึงความรู้สึกตอนกรีดยางก่อนก่อนจะใส่แบล็คแคทเนาะก่อนที่จะมาใส่ปุ๋ยแบล็คแคทแล้วก็แบล็คแคทวันเนี่ย เวลากรีดมันเป็นยังไงเวลาความรู้สึกตอนที่พ่นได้ใส่เอา
มันต่างกันตัวมันนิ่มนี่แหละ
อืม
มันก็ดึงง่ายมันนิ่ม
ดึงง่ายอ่า
มันสิง่าย
อืม
คันมันนิ่มนะมันดึงง่ายคันคันเปลือกมันนิ่ม
อ่า มีความสุขขึ้นบ่กับการกรีดมัน
เอาดึงข้าวเดียวมันก็แล้ว มันนิ่ม
เออ มันบ่ต้องใส่เวลาเหิงคือก่อน
บ่ต้องใช้เวลาหึงแต่ก่อนเราสิได้ครึ่งยามเราดึงเราสิได้ครึ่งนำเพราะว่าเปลือกมันบ่นิ่มเปลือกมันแข็งเราต้องระวัง
อ๋อ อืม อืม
มันสิได้กด
อืมอืม
มันสิได้กดมีดนี่มันบ่ได้กดมีดมันคอยลอยมาแจ๊กแจ๊กแจ๊กมันก็มาเลย
อืม อืม อืมอืมอืมเดี๋ยว
แต่คล้องหัวได้มันก็แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดมาโลด
มื้อแลงมากรีดอยู่บ่เนี่ย
ผัก
มื้อแลงพักบ่เนี่ย
ผัก
อืม
กินหนึ่งผักหนึ่งหน้าแล้งกำลังถอดใบ
กรีด กรีดหนึ่งพักหนึ่ง
กำลังปง
แสดงกรีดอีกทีอีกเทื่อหนึ่งคือวันศุกร์แม่นบ่เนี่ย
พุ่นแหละ
วันศุกร์แสดงว่าต้องมาเฮ็ดคลิปตอนกรีดเด้อนี่ต้องสิสิมาเบิ่งว่าตอนกรีดมันมันเป็นจั่งใดนะว่า มันเป็นคือเจ้าจะว่าบ่นะเออ
อืม
<laughs> ต้องต้องมามาเก็บเทปตอนกรีดว่า อ่า มันนิ่มขึ้น มันอันนั้นขึ้นบ่จั่งซี้เดี๋ยวมาเบิ่งเปอร์เซ็นต์ยางบัดนี้พ่อยาว บัดนี้ตอนแกะไปขายมันเป็นจั่งใดอะ
แกะก็ง่ายแกะง่ายอยู่
อืม แกะง่าย
บ่ค่อยติดโป๊ะ
อืม
แกะก็โลดได้ฮะ
อืมอืมเอาลองเบิ่งลองลองดึงเหมือน
ไปดึงมันยังหวะ
<laughs> ลองดึงให้เบิ่งหน่อยอะ เออ
มันก็ออกเลยเด้ดึงมันสิยากกว่านี้นี่
อืม
มันบ่ได้ยากได้ดึง
อืม
นี่มันก็ติดแต่กะขอบมันธรรมดานี่แค่นี้
อืมอืมโอ
มันสิ้ติดแต่ขอบธรรมดาแค่นี้
นี่ น้ำยางมันแข็งขึ้น มันมันเปอร์เซ็นต์ยางมันเพิ่มขึ้น
แค่
โอ้ นี่ อืม อ่ะเดี๋ยวไปหามันยาลักเบิ่งแล้ว อืมบ่ได้กรีดให้เบิ่งเนอกกลางเว้นเนาะต้องมาเบิ่งตอนกลางคืนเดี๋ยวมาถ่าย อืม นี่พี่น้องเบิ่งเปลือก อืม นี่กรีดงามเด้เบิ่งเบิ่งโอ้ นี่
ฝีมือก็พอปานนั้นแล้วฝีมือหัดใหม่
อืมหัดใหม่แต่ว่ามันก็
ฝีมือหัดใหม่ ผู้เฒ่าก็ตาบ่ดีแน่บัดนี้
<laughs> อืม เดี๋ยวไปถามยายหลักเบิ่งมันเป็นจังไดเอาเดี๋ยวถามยายหลักเอา โอเค เอายายหลักยายหลัก
อ้าว
อ่ะ
ไปเบิ่งต้นราดำตายพุ่นบ่
มันมันเป็นจังไดจังแต่ฉีดแบล็คแคทมานี่เอา
มันดีแล้วยางหนามันก็นิ่ม
อืม
หนามันก็สดชื่นเบิ่ง
อืม
มันบ่แต่ก่อนมันสีดำ
อืม
บัดสีนี่แหละมันหนามันแดงรู้สึกว่าหนามันแดง
อืม
หนามันสดชื่น
เนี่ยมันก็คล้ายกับทาปูนให้บ่ต้นนี่ทาปูนแดง
คือทาปูน
อืม
เกล็ดต้นนี่ทาปูนแดง
อืมอืมอืม
ซุมนี้บ่ได้ทาลงมา
โอ้หมายถึงว่าหนามันสดชื่นขึ้นพี่น้องนี่
เออหนามันแดง
คล้ายๆกับทาปูนแดง
โอ้ นี่นี่ ตอนนี้บ่ายสองเนี่ยบางทีนี่
คล้ายๆกับทาปูนแดง
ยังไหลอยู่นี่ยังย่อยอยู่ โอ้ นี่ แสดงว่าสามารถกรีดผ่าแหลงได้เลยบ่จำเป็นต้องหยุดเลยเด้นี่อืมเอาเอาถึงความยายหลัก แต่ก่อนมันเป็นจังไดยายหลักสวนเจ้าเอา
แต่ก่อนบ่
อืม
มันผู้เรากินผู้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 หยอดน้ำกรดเนาะ
เออ
ก็ว่าต่างเก่าอยู่หั่นแหล้ว
ต่างจังได
น้ำยางมันอันนี้เข้มกว่าเก่า
น้ำยางมันเข้มกว่าเก่า
เออ
เจ้าสิพาข้อยย่างไปเบิ่งหยังนี่
จะย่างไปเบิ่งต้นเป็นเชื้อราอันติ
ใส่ปาไปเบิ่ง
ต้นเป็นเชื้อรา
ต้นไหนฮะ
ต้น
ต้นนี้บ่
แม่นต้นที่
ต้นไหนโอ้ต้น
นี่ดิน้ำยางมันเข้มกว่าเก่าหั่นนะผู้หยอดผู้แม่หยอด
อืม ต้นนี้บ่ที่เป็นสีดำ
นี่เลย เออนี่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 ต้นนี้สิเป็นสีดำนี่
โอ้
นี่นี่ทางนี่นี่
โอ้โอ้นี่นี่นี่
นี่
นี่คือแผลเก่าพี่น้อง
มันจะเป็นเป็นแผลเก่าเป็นราดำ
อ
บัดืนี้ตะกี้เส้นตัวมันดำตะกี้บัดเดี๋ยวนี้มันมันว่ามันมันขาว
ม
ไปป๋านี่
มันแดง
เกิดใหม่
อ่า อันนี้ถ่ายคลิปไว้อยู่ต้นนี้ตอนนั้นมันสิเป็นดำมาเบิดเลย
เออ เออดำมาเบิดนั่น
นานี่ตัวที่มาถ่ายตอนกันนานี่มันบ่พอใหญ่อ่ะ
นานี่ละนี้ว่ามันออกมาแล้วนี่มันจางแล้วนี่
เออ
มัน
โอ
มัน
นี่นี่
้
เศร้าแล้ว
นี่นี่นี่มันจางแล้วนี่
รู้สึกว่าต่างเก่าว่าซาสีสองเทื่อนี่
ก็ยังอยู่แต่มันยังทันเบิดมันจางแล้วนี่แต่กี้มันดำปื้อๆนี่
อืม อืม
นี่ละต้นนี่แหละ ทางนั้นมันตายหนามันตายก็เปิดใหม่
รู้สึกว่าดีอยู่ รู้สึกว่าแม่ว่าดีอยู่
อืม
ตะกี้มันสีดำไปเบิด
อืม
นี่สีสองเทื่อมันคอยแดงออกมาแดงออกมาแดงออกมา
นี่มันไข่เลย ไข่หลายเต๋อแต่จริงๆมันสีดำนะมันสิออกมาต้น
อืมแม่นแม่นต้นนี่
ต้นนี่แหละเป็นนักประมูล
ต้นที่ค่อยถ่ายไปอยู่
เออเออ
บ่แม่นเป็นกี่แล้วเป็นเป็นแต่เปิดหนา
เออ
เป็นจะเปิด
ที่แรกพูน มันสิเป็นมาแต่น้อยบ่จัก
อ
เป็นืหลายๆจะว่ามันกินเลิกที่สุ่มซึ่งมันจกเข้าไปหาน้ำยางมันน่ะ
ม อืม
ตัวนาลุ่มมันน่ะนาเปิดไม้อ่ะ
อืม
จกเข้าหาน้ำยาง
นี่ฮะ
จะมาเขาแก้น
มามาสุกรนี่ดำเบิด
เออ
เออมันเขาแก้นแห้งมันจกหาน้ำยางมัน
นอนน้ำดำ
อืม
ไม่ได้เขาแก้นแห้ง มันต่างนะฮะ
เมื่อเที่ยวก่อนมันดำเบิดเลย
ดำเบิดแล้ว
เออดำเบิดแถวนี่ดำเบิด
ดำเบิดยางมันออกมานี่ดำ
ดำ
มันจะไหลออกมาจนมันตก
อืม เป็นสีดำอ่ะ
นี่แล้วมันตกข้างนะมันจะดำนี่มันจางเลยนี่
อืมอืม
ตกดำจาง
ทีอีกตัวนึงมันจะไหม้ออกไปนี่ว่าจ้ะ
อืม <laughs> อืม
ต้นนี่
มันก็สีซองเถื่อ
มันไหม้อย่างนี้ ปกติมันสีดำ
เอาให้ยายหลักฝากถึงคนที่กำลังเบิ่งคลิปอยู่ว่า ถ้ายางมีปัญหาแล้ว เปิดใจใส่แบล็คแคทแล้วมันมันซอยได้อีหลีบ่เอา
เนี่ย ซอยได้
เออ
นี่ขนาดแม่สีซองเถื่อยังรู้จักว่าดี
อืม
รู้สึกว่าดีว่าซั่นซะ พวกเป็นราดำ
อืม
พวกเป็นหนามดำๆไหลออกมา รู้สึกว่าดีกว่าเก่าต่างเก่า
อืม
ทราบผู้แม่หยอดน้ำกรดนะ
อืม
ว่ามันดีอยู่ว่าใส่ใส่ซองเถื่อ ถ้าผู้ใดมีปัญหาก็ให้เอามาใส่เบิ่งเด้อ
อืม
พอยายรักใส่ล่ะ บอกพี่น้องเฮา ว่าดีของเขาอยู่
เออ <laughs> วันนี้ขอบคุณยายหลักครับพ่อยาวครับผม
จ้า
อ่าโอเค